สวัสดีเพื่อนๆครับพบกับสแตมครับที่ร้านปอนภัทรรัตนาธิเบศคลิปนี้พามาแนะนำครับ PPV ที่ใช้งานในพื้นถนนบ้านเราเนี่ยต้องการที่จะได้การขับขี่ที่ค่อนข้างจะ firm นะครับในการขับขี่รถที่มีความสูงอยู่แล้ว ขับแล้วมันโยกเยกมันไม่นิ่มเลยเนี่ยอาการโคลงเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขได้ยังไงได้บ้างนะครับ วันนี้ก็คือจะพามาแนะนำกับโช้คอีกหนึ่งชุดนะครับติดตั้งกับรถอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมมากในประเทศไทย ลูกค้าเนี่ยทักมาจากใน Line แอดใน Line Official สอบถามมาว่าอยากได้ feeling ขับแบบนี้แบบนี้แบบนี้ วันนี้ผมก็พาลูกค้าไปนั่งมาก็คือนั่งใน Ford Everest คันนี้ของผม ซึ่งติดตั้งโช้ค OEM 2.5 ไปหน้าหลังนะครับ feeling ขับเนี่ยลูกค้าประทับใจชอบเลย พอลูกค้าลงจากรถปุ๊บเท่านั้นแหละครับ ลูกค้าจัดเลยชุดนี้ Toyota Fortuner ครับ เดิมๆ บ้านๆ เน้นใช้งานชีวิตประจำวัน อยากได้การขับขี่ที่smooth ครับ feeling ขับดี ต้องจบเป็นตัวนี้ครับ ลูกค้าเนี่ยเลือกใช้เป็น Profender OEM 2.5 นะครับ sub tank ปรับ 8 ระดับด้านหน้านะนี่ครับ ตัว sub tank เป็นอย่างนี้ ส่วนด้านหลังเนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็นตัวของ Monotube sub tank นะครับ 2.0 ปรับ 8 ระดับเช่นกันนะครับผมลูกค้าต้องการ feeling การขับขี่ที่นุ่มเน้นนุ่มขับรถไม่เร็วนะครับผมแล้วก็ feeling การขับขี่ที่ดีกว่าเดิมกว่า standard ติดรถแนะนำจัดให้เป็นเซตนี้ครับรถเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนล้อ ไม่ได้เปลี่ยนยางยางใช้ไซส์ขอบปกติ 265 48 แต่อยากได้การขับขี่ที่ firm ขึ้นเซตนี้ครับ Profender OEM 2.5 บวกกับ Monotube Sub Tank 2.0 เดี๋ยวผมพาไปชมการติดตั้งกัน บอกเลยว่าเดิมๆก็ firm ได้ ติดตั้งกันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับชุดโช้ค Profender OEM 2.5 Sub Tank ปรับ 8 ระดับบวกกับหลัง Monotube Sub Tank ปรับ 8 ระดับด้านหลังเช่นกันนะครับใน Toyota Fortuner คันนี้นะที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาติดตั้งโช้คเพื่อจะแก้ไขเรื่องความนุ่มนวลของตัวรถนะครับแล้วก็อาการโคลงของตัวรถที่มันเป็นรถ PPV ที่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถเดิมๆเนี่ยมันจะมีอาการโคลงขับแล้วจะรู้สึกว่าโอเคมันมีความแข็งกระด้างรถไม่ค่อยหนึบมีอาการโยกโคลงเคงทั้งแถวคนนั่งแล้วก็แถวหลังสำหรับผู้โดยสารด้วยครับตอนนี้เราติดตั้งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ถูกเราก็ปรับเซตโดยที่ลูกค้าเนี่ยให้โจทย์มาว่าไม่ได้ใช้ความเร็วสูงเลย เน้นขับขี่ในความเร็วต่ำต้องการความนุ่มนวลอันดับหนึ่งจัดให้ครับ feeling ประมาณนี้เลยนี่ครับนี่เราติดตั้งเราเซตโดยทีมงานและเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยการขับขี่โดยทั่วไปครับรถมีความค่อนข้างจะนิ่งกว่า standard เดิมติดรถค่อนข้างมากทีเดียวนะครับผมแล้วก็เนี่ย feeling การขับขี่ขับค่อนข้างสบายมากนะครับพอเรา set up ลงไปแล้วเนี่ยอาการโคลงของตัวรถเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลย พอเวลาคนที่นั่งอยู่ในห้องโดยสารเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่าโอเครถเนี่ยมันนิ่งขึ้นเยอะนะครับ แต่การทำงานของโช้คของช่วงล่าง ให้มันเป็นหน้าที่ของโช้คพวกนี้ไปนะครับผมการขับขี่ของเราเนี่ย feeling การขับขี่ลงฝาท่อเนี่ยเห็นไหมครับ นิ่งๆเลย โช้คเนี่ยทำงานของมันเองครับ สุดยอด แล้วก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ Toyota Fortuner ครับ ที่มาติดตั้งโช้ค Profender ครับ OEM 2.5 Sub Tank ปรับ 8 ระดับด้านหลัง Monotube Sub Tank ปรับ 8 ระดับนะครับผมเพื่อนๆที่กำลังคิดว่ามองหาว่าชุดโช้คเดิมๆเนี่ยมันกระด้างไม่นุ่มนะครับโคลงนะ แต่อยากได้การขับขี่ที่ firm ขึ้น ในมุมมองรถที่แบบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆก็ firm ได้จัดไปเลยครับ ชุดนี้ครับแนะนำเลยจากปอนภัสรัตนาธิเบศนะครับไม่จำเป็นต้องแต่งสวยงามครับ แต่ต้องการการขับขี่ที่เน้น performance ครับ ร้านเราจัดให้ได้แน่นอนนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ปอนภัสรัตนาธิเบศครับเบอร์ติดต่อพร้อมและแอดขึ้นไว้ให้ด้านบนเหมือนเดิม ฝากติดตามไว้ด้วยครับ ทุกๆช่องทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น YouTube ครับ TikTok ครับ แล้วก็ Facebook ครับแฟนเพจปอนภัสรัตนาธิเบศนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ